สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ พามาดูอัปเดตเคสนะคะ เคสนี้ทำด้วยเทคนิคโอเพ่นรองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหูเนาะ ครบ สิบสี่ วันนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ จะพามาดูเคสสวยๆกันนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า มาเดี๋ยวมาคุยกับพี่นัทกันดีกว่า สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอารูปขึ้นด้านข้างได้เลย
ค่ะ
อุ้ยเปลี่ยนมากพี่นัท
สวยมาก คือหน้าแบบเขาเรียกว่าหน้าได้รูปเลยนะคะคุณ อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนเลยนะปังมากพี่นัท
อ่าใช่
อืม
ปังมากพี่นัทสวยจริงนะคะ
โอ้
ต้องถามพี่นัทก่อนว่าก่อนหน้านี้เคยทำจมูกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเคยทำมาครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นทำเป็นเทคนิคอะไรมาคะ
ทำแบบโคลส
อ่า
ปกติเลย
แบบโค้ดปกติทำมานานหรือยังเอ่ย
นานมากสิบสองปีได้
โอ้โห สิบสอง
ค่ะ
ปีแคลเซียมนี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะแน่นอนนะคะ
นานมาก
พังผืดก็ไม่ต้องสืบเยอะเหมือนกัน
อ่านะ
ค่ะ
นะคะทุกคน
คะ
อ่า
แล้วก็ตัดสินใจเนอะอยากแก้ ทำไมถึงอยากแก้ล่ะคะพี่นัท
ใช่ อยากให้ทรงมันยาวขึ้นมานิดนึงให้ปิดรูจมูกด้วยเปลี่ยนทรงเปลี่ยนรูปหน้าค่ะ
เนาะ เพราะจากทรงเดิมเราจะเห็นได้เลยว่าคือรูจมูกจะค่อนข้างเปิดนะคะอ่ะถ้าในทางโหงวเฮ้งนี่ก็คือเขาเรียกว่าเงินรั่วไหลเนาะเออ
อ่า
ใช่
สายมูอย่างพวกเรานะก็ต้องนิดนึงนะ
ใช่
อ่ะ
เออ
ค่ะ
มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่นัทหันข้างนิดนึง โอเค
โอ้ my god สวยมากคุณรับกับหน้ามาก
สวยมาก เหมือนจมูกนี้เป็นจมูกแต่เกิดของพี่นัทจริงๆ คือแบบว่ามันเข้ากับรูปหน้ามากนะคะ
เอาจริงคือถ้าไม่ได้แบบว่าเจอกันมาก่อนนะคะ ก็จะเขาเรียกว่ามันจมูกนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
อ่าใช่ มันธรรมชาติแล้วมันสวยมากๆเลย ได้เห็นทรงจมูกแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
ชอบชอบมากเลย
หน้าเปลี่ยนเลยเนอะหน้าเปลี่ยนมาก
หน้าเปลี่ยนรู้สึกตัวเองเลยหน้าเปลี่ยนมากหน้าดูละมุนหน้าหวานขึ้นเยอะมาก
แล้วคือหน้าได้รูปได้มิติขึ้น
ไม่ ค่ะไม่ไม่แข็งด้วย
อ่ะ ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมมาไหมคะหลังจากทำทำจมูกอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ทำ ทำจมูกอย่างเดียว
เพราะว่าพี่เขาเพิ่งทำไปแค่ สิบสี่วัน
สิบสี่วัน
ค่ะ
ยังไม่มีโอกาสไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ
ยังค่ะ
ค่ะ แต่เขาเรียกว่าเปลี่ยนชัดมากนะ
ใช่ค่ะ ทำแค่นี้ก็สวยแล้วเนอะ
ค่ะ
รูปหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ
หน้าเปลี่ยนหน้าดูหวานขึ้นเนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ เอ่อถามความรู้สึกพี่นัทนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่ถอดเฝือกแล้วเราเห็นกระจกอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกส่วนตัว
เอ่อรู้สึกคนใหม่เลย <laughs> จริงๆรู้สึกคนใหม่เลยมันมันหน้ามันเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยอะค่ะว่าเปลี่ยนแล้วก็ชอบทรงมาก
อื เนาะ
ใช่
ตื่นมาก็คือ happy เลย
ใช่
เนาะว่าต้องเพราะเราเจอเจอกระจกทุกวันเอ้ยเรารู้สึก
ตื่นเต้นลุ้น
happy นี่คือเขาเรียกว่าโลกก็สดใสแล้วนะอ่าแล้ว
อ่า
feedback จากคนรอบข้างล่ะคะ
อ่าเดี๋ยว
ตอนตอนในเฟือกก่อน
ตอนใน
ตอนใน
อ่า
เฟือก
เฝือกก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ทุกคนอยากเห็นมากเพราะว่าแค่เห็นตอนในเฟือกก็ดูว่ามันยาวขึ้น
อ
ใช
อืมดู
ืม
่
รูปตรงรูปตาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเพราะตอนอยู่ในเฟือกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าสันโด่งขึ้นด้วยมันก็ช่วยดึงให้หัวตาแบบว่าดูคมขึ้นด้วยนะคะ
ใช่
อ่านะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น
อ่า
open นะคะ
ใช่ค่ะถามพี่นิดนึงว่ารู้จักคุณหมอกันธีระธรคลินิกได้ยังไงคะ
เอ่อรู้จัก ใน Facebook แล้วก็รู้จักมานานแล้ว <laughs> ก็คือดูเราก็
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี เพจอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือติดตามมานานแล้ว
นานแล้วแล้วก็เป็นที่แรกที่คิดว่าจะมาแก้แต่ก็ยังไม่มีโอกาสจนวันเนี้ย
อืม อืม
<laughs> ก็ได้มาแก้
แกสมใจแล้วก็ได้ความสวยสมใจด้วย
ใช่ ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เอาจริงๆคือก็ไม่ได้ดูที่อื่นด้วย <laughs> คือปักหลักแล้วว่าที่นี่
ค่ะ อื ม ที่เดียว
หมอกันเท่านั้นค่ะ
ค่ะเพราะอย่างที่บอกเนาะคุณหมอก็คือสามารถทำได้ทุกทรงแก้ได้ทุกปัญหานะคะเพราะว่าแต่ละคนมีความชอบในเรื่องของทรงไม่เหมือนกันซึ่งคุณหมอทำได้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
อ่าถามเรื่องนิดนึงว่าทำโอเพ่นมันน่ากังวลมันเจ็บแบบที่หลายๆคนคิดไหมคะ
ตอนแรกกังวลมากกังวลแบบ จะยังไงอะไรแต่กลายเป็นว่าดีกว่าโค้ชมาก
อย่างน้อยคือเราไม่ต้องเจอยาชาแล้วหนึ่ง
<laughs> ดีก็แบบ ใช่หลับแล้วตื่นมาแล้ว
สวยเลย
สดชื่นสวย
อืม
<laughs> โอเคคือดีมากค่ะ
แล้วการดูแลตัวเองยากไหมคะ
เอ่อไม่ยากเลยค่ะที่คลินิกก็มีบริการล้างแผลให้ด้วย
นะ
ใช่
พูดถึงการบริการการบริการของที่ธีระธรคลินิกเป็นยังไงบ้างคะพี่นัท
บริการดีเอ่อดูแลลูกค้าดีมากเลยอะค่ะใช่
แล้วเจอคุณหมอบ่อยไหมคะหลังจากที่ทำไปแล้ว
เจอบ่อยค่ะเวลามาพบดูดูแผลเงี้ยค่ะก็ได้พบหมอ
เพราะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เราบอกนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะตามดูแผลเองกับทุกเคสเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอจะ concern มากในเรื่องของแผลนะคะเรื่องของหลังจากทำไปแล้วอย่างที่เราบอกว่าคุณหมอทำให้สวยแล้ว
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การดูแลตัวเองการดูแลแผลก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันที่มาปรึกษาคุณหมออะค่ะมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ติดตามมานาน
ก็คือต้องทำเลย <laughs> อันนี้ก็พูดจริงๆต้องทำเลยค่ะ
<laughs> เนาะไม่ได้แล้วเนาะ โอ้ เพราะว่าไม่งั้นไม่ตอบโจทย์เดี๋ยวเราจะต้องแบบดูต่ออย่างเงี้ยไม่ได้ละเราต้องทำนะวันนั้นเลยเนาะอ่ะก็ขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้ไลฟ์ในวันนี้นะคะก็ก่อนจะปิดไลฟ์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่นัทฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนละกันค่ะที่กำลังสนใจมองหาที่แก้จมูกที่เสริมจมูกแนะนำหน่อยค่ะ
คะ
ค่ะก็ถ้าเกิดมีคนสนใจมีปัญหาเรื่องจมูกสั้นจมูกไม่ได้รูปโหเฮงก็แนะนำที่ธีราธรค่ะ ค่ะหมอกัน
ค่ะ
นี่นะคะอยากได้จมูกสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดเนาะ ที่สำคัญคุณหมอมีฝีมือนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเนาะนะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่ธีรธรคลินิกนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ